สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้เอ็ดคำลอง พาพี่พาน้องมากินก้อยขมๆเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้กับบรรยากาศอยู่อั่น หลังผมเป็นทุ่งนาครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ลงเม็ดปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วครับเอ้าพี่น้องมาบ่ต้องลีลาคาฟิโอครับใส่กับ ร้านเก่าเลยพี่น้องร้านเก่าร้านหมู่บ้านครับมันแซ่บ นี่มาลองมาอีกพี่น้องมามาครับมาแซ่บๆน้ำเอ๋คำลองครับบ่ต้องลีลาคาฟิโอพี่น้องมื้อนี้ฝนมาแล้ว ตื่นเลยครับ เทคำใหญ่ด้วยครับคำแรก นี่ส่งเห็ดเป็นตะกินก็หมู่บ้าน อืม อืม เม็ดหนาพี่น้อง น้ำน้ำ อืม ยังมีฝนพี่น้อง อืม ปลาพริกครับปลาพริก ไม่ใช่มักเผ็ดเนาะ คุยเขาเป็นไงได้ครับ อืม ผมมาลำพี่น้อง แม่นใช่ครับ มาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ฝนลงเม็ดแล้วมั้งเนาะ ใครจะเปียกแล้วผม กินแข้งฝนเลยพี่น้องครับ ทันบ่ ทันฝนบ่ เอา อืม แล้วแต่สมมติเอามองน้ำอีก อืม อืม เบาแล้วพี่น้องมันเนี่ย งานส่งนำเขานำเขา เออให้แน่แหละพี่น้องครับมาพี่น้องมา บ่ต้องลีลาคาพิโอครับ บายจะเขาคำใหญ่โดดพี่น้อง ผมอำลำ อืม น่าจะแซ่บครับ ฟ้าวหลายพี่น้อง กัดมือของ โอ้ย ส่งไหลดอก <laughs> เบาครับมันเบาแล้ว นี่ร้านมันเก่าเมื่อวานนี่นะครับ มันแซ่บพี่น้อง กินมันแซ่บ มันร้องอย่างอืมพี่น้องตับหวานนี่ครับเนี่ย ตอนตับหวาน เป็นร้าน ทางผ่านกลับบ้านเนาะครับ เลยแวะซื้อว่า หม่องท้ายเนี่ยกับ ก้อนหอยบ้านของเราครับ เลยบ่ได้ไปเตรียมอย่างมากหรอกครับ เดี๋ยวสักกล่อง ติ๊กน้ำด้วย เอาฝาติดน้ำห้องเอา <laughs> เอาละเนาะ ง่ายๆนะครับบ่ต้องราคาพี่น้องกินกันง่ายๆอย่างนี้ละ คำสุดท้ายไง มาแจมครับครับผม พริกง่ายมากครับป้าเนี่ยครับ น้อง พริก งามครับแต่บ่ บ่เอา กินเผ็ดหลายมือแล้วแสบท้องโอ้คักอีครับ เอา พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องให้ก่อนนะครับคันถืออกถือใจกับซอย กดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เอ็ดคำลอง สำหรับคลิปนี้ก็ ให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนคือเก่านั่นแหละครับ เริ่มหนาเม็ดแม่งแล้วพี่น้องครับฝน <laughs> เอาไปน้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ทำนี้เนาะพี่น้องเนาะไว้พอกันคลิปหน้านะครับเด้อครับสวัสดีครับผม